นี่ค่ะพี่น้องห้ามาหอดบ้านนะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายบ่ได้ย่างปลาน้ำเด้อพี่น้องคุณยายอยู่หลังบ้าน ได้เห็ดมาสิเฮ็ดจังไดกินก่อนนี่
แกงค่ะ
แกงค่ะบ่ได้กินหลายมื้อแล้วแม่นบ่
บ่ได้กินโดนหรอก
<laughs> กินโดนหรอกคุณยายว่า นี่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 เห็ดนี่เห็ดเผิงเลยพี่น้องนี่ คุณยายมักแซ่บ
ผึ้งหวาน
เห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงตดเพิ่นว่าซั่นเนาะ
บ่ขี้หรอก
บ่ขี้ดอก
กินหลายๆเสือเว้นเป็นหยัง
ว่าแม่นเห็ดเผิงขี้จั่วก็บ่ได้ขี้จั่วเด้อพี่น้องนี่กินหลายเที่ยแล้วบ่เป็นหยังเลยคุณยายว่าแซ่บคุณยายมัก พี่น้องเป็นตาแซ่บคือหยัง เดี๋ยวจะแกงเห็ด แกงเห็ดเผิงล่ะพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อแล้วคุณยายว่า แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง มันก็น่าสิเริ่มบ่ายแล้วเนาะอันนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมๆเห็ดดินเห็ดถ่านเห็ด
ดีอะไรเฮ็ดทานอะไรก็เฮ็ดทานหน่อย
เห็ดถ่านหน่อยแม่น
นั่นแหละแซ่บ
กำลังออก กำลังออกคุณยายอยากกินพอดีเลยมื้อนี้ไปพ้อ
เฮ็ดทานง่ายบ่อยากอยากเฮ็ดทานหน่อยบ่ดี
กำลังตุปูติปีอยู่ ได้เห็ดถ่านมาฝากคุณยายนำ
บ่หนึ่งก็ดี
ไปประมาณจัก3 ชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้อง
เอามาหนึ่งกินกับแก้วจำแก้วสม
พู้นตำแก้วส้มๆคุณยายอยากกินเห็ดถ่านเห็ดถ่านหน่อยซะละเพิ่นเป็นหน้าตา
กีบมันน้อยๆกีบมันน้อย
พี่น้อง เห็ดถ่านหน่อย นี่ จีบน้อยๆเห็ดถ่านหน่อย ดำปีๆเด้อคันแม่นนึ่งแล้วก็สีดำเป็นถ่านเลยล่ะ
ดำกระจาง
<laughs> ดำกระซัง
ดำนี่คุณหักขา
<laughs> เสียบคือเก่าคุณยายว่า <laughs> คุณยายมาเตรียมล้างเลยสิแกงว่าซั่นนี่ ได้เห็ดบ่ได้อันกินหลายมื้อแล้ว เห็ดรวม โอ้เห็ดไข่ เห็ดไข่เขียวนี่ตอนเฮาพอนี่ตุ่มๆเบิ่งไหม
อืม
มาฮอดบ้านบานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็บานแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยได้หลายปานใด สวยงามพี่น้อง เห็ดอันพอได้กินอยู่เนาะไป2-3 ชั่วโมงก็ได้พอแกงอยู่ แล้วแต่ขยัน ขยันออกป่า
ขยันงาน
ขยันย่างแม่นอยู่ว่าแต่ขยันย่างโอ้ยมื้อนี้เด้อขอบอก ยุ่งแหม
คน
บ่มีคนค่ะ
ที่
ยุ่งแบบอลังการมาก คือแบบบ่อยากบรรยายตั้งแต่ไปป่ามานี่มื้อนี้ละหลายอีหลี คุณยายเรา
เห็ดพึ่งหมูเก็มันดอกน้อย
ต้ม
มันก็เกิด
มันก็เกิดเห็ดพุงหมู ซ้ำเม็ดอัน ซ้ำเม็ดอัน
ถ้าเม็ดบอกกระดุมเขียว
เม็ดกระดุมเสือแม่นอีหลีอันนี้คุณยายเราต้มอันเตรียมน้ำไว้ถ้าลวกเนาะพี่น้องนี่ น้ำร้อนลวกมันจังสิอันขี้ดินออกมันจังสิบ่แตกค่ะ เห็ดขี้เถ้าเสียเบิ่งหน้าตาบ่ทันได้ล้างดู นี่พี่น้องบ่แต่บ่อยากซัก <laughs> อันนี้อันคุณยายล้างแล้วนี่
อันนี้ล้างแล้ว
เกลี้ยงไม้ลอยเยอะ แซ่บทั้งได้แค่2 ดอกนึงพี่น้องเห็ดรวมๆได้แค่2 ดอกเฮาก็สิแกงรวมกันหมดแล้วเนาะอันนี้ล้างให้คุณยายแล้ว ล้างออกนี่ เห็ดขี้เถ้า มื้อนั้นก็เก็บเห็ด เห็ดขี้เถ้ากับเห็ดเกลือนี่มักสิเว้าผิด มื้อนั้นก็เว้าผิด บอกท่านผู้ชมว่า เห็ดขี้เถ้าค่ะบ่แม่นเห็ดเกลือ <laughs> พี่น้องก็น้อยคอมเมนต์อยู่ว่าบ้านข่อยเอิ้นเห็ดเกลือว่าซั่นแม่นอยู่ค่ะเห็ดเกลือคือกันแหละแต่ว่าสารัดเว้าผิด เว้าชื่อเห็ดผิดแหมเพราะว่าเพิ่นก็สิคล้ายๆกันแต่ว่าเห็ดขี้เถ้าก็สีดำเห็ดเกลือก็สีขาวจุนพูนผูอวยยวยอยู่หั่นล่ะแต่ว่าหางเว้าผิด <laughs> ลองคลิปไปเอ้าเว้าผิดตัวนี้
พี่น้องล้างแล้ว
นานล้างแล้วขาวขาวแล้ว แกงแซ่บๆ เห็ดถ่านพี่น้องนี่
ทานลงก่อนเลย
เห็ดถ่านลงก่อนดินเยอะคุณยายว่าลวกน้ำร้อนเด้อพี่น้องนี่ ร้อนก็สิร้อนเติบอยู่ละอายหวนๆอยู่ <laughs> เดือดเดือดเลยคุณยายเอาใส่
ว้ายฟดย่างคักผู้แล้วจังเอาเท่
มันจังบ่แตกเนาะแม่ มันแตกล้างง่ายๆ ขี้ดินมันหลาย เพราะว่าเห็ดเฮานี่มีแต่เห็ดบานพี่น้อง เห็ด
ดงกูมันต้องเฮ็ดแบบนี้ดินมันหลาย
ดงกู เห็ดดงกูขี้ดินหลายขี้ดินทรายพี่น้อง
มาล้างเอาเลยบ่ได้กินดอก หมุนเบิด ล้างก็บ่ออกซ้ำหัก
เห็ดบานเฮาก็สิดอกประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนี่ย บ่ได้เป็นเห็ดเทิงภูเขาคือเพิ่น
เฮ็ดเทิงภูเทิงเขาคือเขาพี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่ๆอันนี้ก็เห็ดกอบ้านเฮา
ตัวน้อยเห็นน้ำหมาก
กอน้อยเห็ดน้ำหมาก เห็ดดิน เห็ดรวมๆ
ดินเฮ็ดเขาไข่
นี่เบิ่งเห็ดไข่ดอกนี่แหมแต่เล็ตวนครับอีตอนเปิดตูมคือสิมีแนวกินแล้วมันบานแล้วเหลืออยู่ซีกเดียว <laughs> ดอกบาน แต่แนวอยากกินน้ำ โอ้เบิ่งอ่อนช้อนเห็ดน้ำหมากนี่
จะชีบิไปใช่
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ล้างเห็ดอยู่เลย
ล้างเห็ดอยู่เลยคุณยายล้างเห็ดอยู่เลยค่ะ ตังแบงค์อะไรเนี่ย
แบงค์ของแบงค์เหลือง
แบงค์เหลืองอะไรลูกสีอะไรคะ
อันนี้สีเขียว
สีเขียวสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ โอ้คือสวยแท
ไม่ได้อะไรเดี๋ยวทำไมสีเป็นอย่างนี้
้ จ้า สวยไหมล่ะ
แม่หาไปดูตรงนี้สิ
โอ้เดี๋ยวแม่จะไปทำใหม่มันไม่สวยแล้วใช่ไหม
ใช่ทำไมมีสีม่วงๆอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวอีเมียก็สวยเดี๋ยว
แม่
แม่ไปเก็บเห็ดมาโอ้ก็ต้อง
แม่จ๋า ทำไมเป็นสีม่วงอ่ะ
จ้า เดี๋ยวแม่ไปทำใหม่ค่ะลูก
แม่ แม่จ๋า
กำลังเว้าเลยพี่น้อง
แม่หนู
จ้า
ทำไมนางฟ้ามีสี
ใช่ เนาะนางฟ้ามีหลายอันเลยเหรอสติกเกอร์พี่น้องสติกเกอร์ติดอยู่หลังโทรศัพท์กำลังไหวอยากรู้อยากเห็น
อันนี้อ่ะ ทำไมแม่
ไปเดี๋ยวแม่ตากผ้ากันเดี๋ยวแม่สิพาไป
แม่จ๋าแม่แม่จ๋าแม่จ๋า
จ้า
ทำไมนางฟ้ามีสีม่วงอ่ะ
มันสีม่วงนางฟ้าสวยไงลูก
ทำไมมันมีอ่ะ
อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยค่ะพี่น้องคุณยายเราลวกเรียบร้อยแล้วพร้อม มันสิฟิตไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวต่อไปค่ะ
เหลือแต่มัน
ไปค่ะ
ไปมาว่า
ไปเก็บใบบักขามโอ้ยไปคุณยายเก็บใบบักขามเกิดน้ำท่านบ่เนาะพี่น้อง โอ้มีอยู่พุ่นน่ะ
ทันหรือเปล่าเนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่คุณยายสิเก็บ นี่ก็ต้น บักขามเฮาพี่น้อง หลายอยู่ได้พ่อแกงสมไม่ห่วยอยู่ดอก ต้มอ่อยห่วยอยู่ รูดเอาเลยบ่ค่ะคุณยาย
ห่วยบ่รู้เฮ็ดจังไดซั่น
<laughs> เอาก็เด็ดตัว
บ่แล้ว
นั่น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 การหนึ่ง โอกาสหนึ่งหัวละยอดหนึ่ง โอ้ยหลายอยู่ดอก
โอ้ย
ใส่พ่อเราบ่
เนี่ย พ่อเราพี่น้อง
พูนโอ้ยใบประขามอ่อนพี่น้องเอ้ย
พูดน่ะ
ได้ใบขามอ่อนสมอวยหวยแล้วบาดนี้
ยังสวยเลย ใส่มือทั้งบนมาห้องเลยนะ
ใช้เมื่อโหลดแม่มันสิแสบสมไว้หวย <laughs> ฝนกะสิมาพี่น้องเอ้ยสอนว่าอย่าตกเด้อมื้ออื่นห้าสิไปเก็บเห็ดอีกว่าซั่นพูด
โอ้ยสวยแฮะ ขึ้นฝนสิมาแล้วนะ
มืดอึมครึมมาแล้วบรรยากาศบ้านเฮา แวะไปหยังอีกบ้านนี่ มาไปเบิ่งอู้ยเบิ่งภาคคุณยายสิไปสำรวจเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดขอนขาวคุณยายไปชมก่อน พาไปชมเห็ดขอนคุณยายค่ะแต่ว่าอันนี้เฮายังบ่ทันได้เก็บหรอกแต่ว่า แนมมาเห็ดจะขาวผุขาวพูนอยู่ พูนนะพี่น้อง
เยี่ย
พูนนะ อย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ย ขาวผุขาวพูนอยู่พูน
พี่น่ะทางพี่ยังมีเยอะพี่
ปาดพูนน่ะ มันขังนี่ยังงามเลย
ยังออกไม่หมดนะ ยังมีอยู่ไม่หมด
พูนเนิร์ดๆหน่อยๆกำลังสิออกก็มี พูนยังงามเลยอันนี้เห็ดขอนขาว
เยอะจังเลย
แต่ว่าบ่ทันเก็บดอกมื้อนี้ เพิ่น
อันนี้แกงอยู่พี่น้อง
มีแกงอยู่ได้เห็ดเป็นปลาธรรมชาติมา
ป้ายรถใคร
มาร้านเพิ่น
หรือว่าป้ายรถเธอ
โอ้ยอันนี้ก็ย่างน้ำดีแท้ๆเบิ่ง ชาวป่วย พุ่นหน้าร้านเพิ่นหอบกันอยู่พุ่น สวัสดีค่ะน้องอันดาสวัสดีค่ะบ่าวต้นพุ่น บ่ได้ออกประพาสป่าตัวขาวจูนพูนอยู่พุ่นน่ะ หลังจากนั้นเราก็แวะมาเก็บผักอีตูค่ะพี่น้อง
อืม
โอ้ยดูดอกน้อยๆนี่หอมย่างคักเลยพี่น้องนี่ หอมกว่าเฮาซื้อ เสียงฝ่ายก่อนฝนสิตกแล้วนี่วันนี้มีฝนเขาว่าซั่นนะพยากรณ์
พยากรณ์อากาศ
อากาศเพิ่นว่ามื้อนี้สิมีฝนก็สิมีอีหลีล่ะฟ้าฮ้องฮึบๆมาล่ะ
มืดมาแล้ว
มืดมาแล้ว ผักสวนครัวเราค่ะพี่น้อง
ก็ซ้ำนี่ก็หอมผัก
แม่น
ก็หาแต่เก็บหลาย
ปลูกเอง
อืม
มาปลูกใส่กระถางพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็ปลูกใส่กระถางบ่ใส่กระถางก็มีลงดินก็มีค่ะพี่น้อง ใส่เลยค่ะคุณยาย นี่เฮาสิ แกงเนี่ย
ทำไมหนูนั่งไม่ได้
ใส่ไปเลยอันนี้ก็ นี่เลยเอาพี่น้องเฮาเรียบร้อย ปิดฝารอเดือด ปรุงรสที่ชอบใจกินได้พี่น้องสมไม่ห่วยบัดนี้
พี่น้อง
โอ้หอมห่วยห่วยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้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 มันร้อนสุดแล้วเบิ่งเด้อพี่น้องคุณคนค่ะคุณยายโอ้ มันจะเลียดตัวแต่
เปิดก็จะแม่นเฮ็ด
เอ้ย ใส่น้ำว่าจออีหลีตัวนี้ ใส่ผักอีตูค่ะพี่น้อง
เด้อพี่น้องโอ้ไข่ตูก็หอมค่ะหอมแหน่ไข่ตูปลูก เอาเอง
ตู
บ่ได้ไปซื้อแม่ค้า
จะหอมแบบนี้
ซีมกันเด้อพี่น้องจางไม่เค็ม
ยังฝุดบัวบัวอยู่
พอดี
พอดีสมไม่ห่วยบ่ย่านสมแห้งบ่สมมันบ่แม่
พอดีพอดีเอา
นั่นเห็นบ่บอกแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง
ปิดแก๊ส
แซ่บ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  เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะหอมห่วยห่วยค่ะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหวานอันนี้ เห็ดรวมเห็ดเผึ้งเห็ดรวมห้าเรา น่ากินมากเลย แกงเรียบร้อยได้เวลากินของเฮาแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ตักใส่ถ้วย เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่ แกงเห็ดข้าว แกงเห็ดเผึ้งพี่น้องเห็ดผึ้งหวานเห็ดรวมค่ะ